ฮัลโหลมาสวัสดีกันนะคะ ลูกค้านะ วันนี้เรามาเจอเจอกันกับ ประตูเก่านะคะ ลูกค้า ชุดนี้จะเป็นไม้ประดู่นะคะ เป็นประตูบานคู่นะคะ ลูกค้า บานเต้าคู่ เป็นไม้ประดู่ซึ่งซึ่งแบบ ก็คืออายุก็คือค่อนข้างจะ หลายปีแล้วนะคะ ลูกค้า ประมาณ สามสิบ กว่าปีได้นะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ความกว้างก็จะอยู่ที่ เมตรแปดสิบนะคะ ความสูงอยู่ที่สองเมตรห้านะคะ พร้อมวงกบนะคะ ลูกค้า สองเมตรห้านะคะสำหรับชุดนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวนิชาจะพาไปชม ด้านในนะคะ ด้านในจะมองเห็นชัดกว่านะคะ นี่นะคะ ลูกค้านะ ด้านในจะมองเห็นเป็นเนื้อ ไม้ประดู่นะคะ นี่นะคะสำหรับด้านในนะคะ นี่นะคะ ลูกค้าจะก็จะสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ไม้ประดู่นะคะ ลูกค้า นี่นะคะสำหรับด้านในนะคะ ชุดนี้ก็คือ ก็จัดได้ว่าสวยนะคะ ลูกค้าแต่ว่าทีนี้มันแบบว่า นิชาไม่ได้เอาไว้ในร่มเนาะตากแดดอยู่ แล้วก็ไม่มีเวลาขายเลยสำหรับชุดนี้นะคะ เพิ่งจะมาขายเนี่ยค่ะ ลูกค้านะ นี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะสำหรับประดู่ชุดนี้เนาะเราจัดกันไปแบบถูกๆแล้วกันนะลูกค้าเนาะ จัดกันไปชุดนี้ นิชาขอแค่ห้าพันนะคะ ลูกค้า ห้าพันลูกค้าจะได้ชุดประดู่ทั้งวงกบสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ไปขัดใหม่ก็จะ สีสันแบบสวยงามขึ้นมาเลยนะคะ ลูกค้านะ เราไปขัดแล้วก็ลงสีใหม่เนาะลูกค้าเนาะ ขัดแล้วลงสีใหม่ ก็จะสวยๆนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ ชุดนี้ก็จะอยู่อย่างนี้เลยนะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านะ สำหรับประดู่ชุดนี้ห้าพันจัดได้จัดเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ลูกค้า พร้อมวงกบนะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ข้างหน้าเขาก็จะมาเป็นประมาณนี้นะคะ ลูกค้านะ อ่า โทรหานิชาได้นะคะ ลูกค้าชุดนี้ห้าพัน ถูกมากนะคะ ลูกค้าสำหรับประดู่นะคะ ขอบคุณนะคะ ลูกค้า บ๊ายบายค่ะ